ทั้งคืนครับ
ครับผม
ถ้าส่งเครื่องดื่มพวกนี้มาให้นะครับรบกวนโอนเงินเข้าบัญชีมาด้วยครับไว้ประกันตัวตัวเองนะครับ โอ้โห
ชูเจริญผล
ปั๊มเทอร์โบเย็นเบสเทอร์โบยำเบสเทอร์โบเย็น
วันแรกครับทำไปได้ 7.221 ครับดูรันนี้ครับ
นัดโนโตคาครับอูดอ่องระยอง
อร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
รุ่นนี้ครับ เป็นรถที่ เร็วที่สุดในงานนี้แล้วนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยจะมีหน้ายาวมาวิ่งด้วยฮะจากที่ประสานงานกันไว้ครับแต่ว่าหลายๆอู่อะไหล่มาไม่ทันครับเพราะว่าอะไหล่หลายชิ้นต้องส่งมาจากต่างประเทศครับสำหรับ
ครับ
Just Car M-Tech เนี่ยรอสปอนเซอร์อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเป็นทีมงาน Escobar Group พร้อมจ่าย มาดู เบสเทอร์โบยัง พร้อมแล้วเครื่อง
ตรงเป๊ะ
61.092 จากเวลา 7.1 ว้าว
7178
เร็วกว่าเดิมปรบมือ